สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาหมายธรรมชาตินะครับหนองผักหนามนะครับก็มาเล่นงานชิงหลิวนะครับวันนี้ผมตกระยะคันอ่า สามจุดหก กับ ห้าจุดสี่ นะครับตกด้วยชุดสายหน้าสองตะขอนะครับแตะหนึ่งขอหน้างอหนึ่งขอนะก็ใช้เป็นอ่าขนมปังนะครับกับชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับวันนี้สองตะขอทั้งสองคันเลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับตัวนี้นะครับปล่อยเซฟแล้วครับยามเช้านะครับเพื่อนๆนะปล่อยเซฟยามเช้าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับ
ครับหนามไปแล้วครับ
โอ้โห หมายนี้ครับโคตรมันครับโคตรมัน
ครับปล่อยเซฟแต่เช้าเลย เซฟแต่เช้าเลย เซฟแต่เช้าเลยฮ่าฮ่า ปล่อยเซฟแต่เช้าเลยครับ ยังกลัวครับใส่เซฟเราห้าสิบเมตรครับไปเต็มที่เลยครับ ไปครับกลางพูดกันได้ครับ เชิญเลยครับ ไปแล้วนี่ ไม่ไปใช่ไหมไม่ไปฉันจะเอาเธอแล้วนะ เอาไม่ไปฉันจะเอาเธอแล้วนะ โอ้โห อ้าว ตัวที่ตกที่ไหนนะ ตัวนี้ไป เซฟแต่เช้าเลยครับ เซฟแต่เช้าเลย ใจเย็นๆนะครับ นี่ก็ใจเย็นๆยอมไม่ยังลูก ยอมไม่ยังลูก อ้อมมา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  อ้อมมาอ้อมมา อ้อมมาอ้อมมา เอาไป ดูหน้าหน่อยสิ
มันอย่ามาไปท่านั้น
ขอดูหน้าหน่อยสิ
แหวง
ไปแปลกๆครับเพื่อน
มันอย่ามาไปท่านั้น
เอาหัวไปแล้วแต่เอาหางมา
ๆไปแปลกๆครับ ไปแปลกๆครับ
ใส่หัวไป
ไปแปลกๆครับไปแปลกๆครับ ไปแปลกๆครับ มันอ้อมมันเปล่าครับเด็ด
ครับ มันคงอ้อมครับพี่อ้อม ว่องแว่ง
อะไร ดูน้ำหางครับน้ำหางขึ้นก่อนเลยครับอันตรายมากครับแบบนี้
ภาษาเมืองวรกรรม มีเสนอเขาว่าว้องแวง
วองเวง วองแวงอย่างเนาะ ป่านั่นน่ะเฮ้ยมันเบิร์นน่ะ
ครับ
จีนแน่
นี่เนาะ
มันเบิร์นอืมปีหน้าโดนจี้แม่เนาะจีนน่ะมันเบิร์นมันแบบ
เออเนี่ยนะ
ปลาขาวครับปลาขาว
ฮัลโหล
ฮัลโหล มันเวิร์น มันเวิร์นเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยปลาเล่งครับปลาเล่ง ปลาเล่งไซส์โลนะโลโลโลกว่านิดนิด
กำลังบอกตะกี้ว่าเอาอู้กันหูเรื่องเอาแล้วนี่
อ้วนหมดเลยเนี่ย
เอออู้กันหูเรื่องว่าเอาแล้ว
เต็มเลยครับเต็มปากเลยครับเพื่อนๆปากมดลูกครับ นึกว่า ยี่สกหรือตะนวลจันทร์นะครับไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ไม่เข้าปากนะครับไปเกี่ยวเขานะครับ สวยงามเล่ง